สวัสดีครับ รถตู้คอมมิวเตอร์นะครับ หรือว่ารถตู้โดยสารที่สภาพสวย ดูกี่ครั้ง ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อนะครับสำหรับในคลิปนี้อันมีคอมมิวเตอร์เข้าใหม่หนึ่งคัน อันพามารับชมดูกันในคลิปนี้ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ รีบติดต่ออันได้เลย รถสวยมากนะฮะ ตัวนี้เลยครับปี สองพันสิบแปด ตัวเกียร์ธรรมดา สีบรอนซ์นะครับส่วนใหญ่เนี่ยคอมมิวเตอร์ที่เป็นตัวโฉมนี้จะเป็นสีบรอนซ์ซะเป็นส่วนมาก แต่ไม่ใช่ว่าขาวไม่มีนะครับ อันต้องบอกก่อนว่าเราเนี่ยสามารถใช้คำว่าศูนย์รวมรถตู้คอมมิวเตอร์มือสองที่สวยที่สุดในประเทศใช้คำนี้ได้ครับ สำหรับคุณลูกค้านะครับที่เป็นพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจข้าราชการ เครดิตดี อันทำส่วนลดคอมมิวเตอร์คันนี้ให้สูงสุด ห้าหมื่น บาท หรือมีรถมา turn ผ่อนดีผ่อนตรง อันทำส่วนลดสูงสุดให้อีก สามหมื่น บาท และถ้าเกิดใช้สลิปนะครับเงินเดือนในการออกคอมมิวเตอร์คันนี้ สามารถเอามาแลกเปลี่ยนเป็นบัตรเติมน้ำมัน เก้าพัน ได้ แบบนี้เลยครับ ส่วนในเรื่องของประกันภัยไม่ต้องคิดกันเยอะ ไม่ต้องหาคำตอบกันเยอะ เอาประโยคเดียวง่ายๆ สั้นๆ อันแถมฟรีประกันภัยให้อ่าต้องแบบนี้นะครับ คราวนี้อันจะให้ดูใต้ฝากระโปรงหน้านิดนึงครับ คือหลายท่านก็อาจจะบอกว่า สามพัน ตัวโฉมนี้ไม่มีคนเล่นแล้ว ซึ่งอันมองว่าตรงเนี้ยมันมันไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกเลยที่ส่วนใหญ่อันขายคอมพิวเตอร์ได้ นั่นคือราคาถูกนะครับ และก็ยังเป็นตัวรถที่หลายท่านให้ความสนใจกันอยู่เยอะ มันไม่ใช่แค่ว่ามีหน้ายาวออกมาแล้วต้องต้องตกรุ่นหรือว่าซื้อไม่ได้แล้วตัวรุ่นนี้ตรงนั้นอันว่ามันไม่ใช่นะครับ ของเหลวต่างๆเดี๋ยวตรงนี้อันก็จะมีการดูแล service ให้ ไอตัวที่ฉีดน้ำฝนเนี่ยพวกเนี้ยเราทำตอนไหนก็ได้ครับ แต่น้ำยาหล่อเย็นตัวน้ำมันเบรกพวกนี้อันจะปล่อยให้มันขาดเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วนะฮะสวยมากนะครับรถมันใหม่ ไม่อยู่ประมาณแสนต้นๆครับสำหรับตัวปี สิบแปด คันนี้ ถ้าเกิดเราลองสังเกตนะฮะจากการใช้งานเนี่ยถามว่าเยอะไหมอันว่าไม่เยอะนะ อันว่าไม่เยอะนะนะครับคราวนี้ตัวด้านข้างรถใหญ่แบบเนี้ยมันจะดูง่ายมากครับว่ารถตรงนี้ประตูมีการเปลี่ยนหรือว่าทำสีมาอะไรอย่างพวกนี้มันจะดูได้เลย หลายคนเนี่ยอาจจะมองสีขาด หลายท่านอาจจะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของตรงนี้ ไม่เป็นไรครับ อันแนะนำได้ ก่อนที่จะซื้อรถสามารถดูข้อมูลรายละเอียดของตัวรถแบบชัดเจนได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่รถพวกนี้มันไม่ใช่รถที่ ไว้ ให้นักท่องเที่ยวเช่านะฮะหรือว่าวิ่งรับส่งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอันไม่ได้รถไม่ไม่ไม่ได้มีรถในประเภทนั้นมาแต่ส่วนใหญ่ที่อันได้มาเนี่ยจะเป็นรถที่ใช้งานในข้าราชการนะครับคนที่มีระดับคนที่มีตำแหน่งไว้ไปประชุมไว้ไปสัมมนาและในหนึ่งบริษัทหรือว่าหนึ่งในองค์กรเนี่ยเดือนหนึ่งมันจะประชุมกันกี่ครั้งครับ เดือนหนึ่งมันจะประชุมกันกี่ครั้ง มันก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรนะครับคือพอเวลามันหมดอายุแล้วมันก็จะมีการปลดระวางแต่รถพวกเนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่เราต้องเข้าใจว่าถ้าเกิด service ดูแลรักษาตามระยะคนที่ทำงานเกี่ยวกับตัวระบบโลจิสติก เขาต้องเอาไปเข้าศูนย์อย่างเดียวมันเป็นแบบนี้ครับคราวนี้ให้ดูตัวด้านในนิดนึง ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังอันว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าหาเบาะหนังกันอยู่เยอะนะฮะแอร์แบ็กนะครับเครื่องเล่น เจ วี ซี ตัวของเดิมมากับรถเนี่ยมันจะไม่มีเครื่องเล่นนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่าอย่างบางคันเนี่ยเราลองให้ลูกค้าดูนะฮะแล้วก็อันคิดแล้วว่ามันไม่ได้มีการใส่มาให้ตั้งแต่ตอนแรกแต่แต่นะครับไม่ใช่ว่าอันไม่ใส่ให้นะถ้าเกิดคันนั้นไม่มีอันจัดให้เต็มนะครับตัวเนี้ยถ้าเกิดเบาะตอนหลังลงไปเนี่ยนะฮะมันจะเป็นตัวเบาะหนังใหญ่มีที่พักแขนมาให้นะครับนับรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังสามแถวสิบสองที่นั่งอ่าเพดงเพดานเดิมหมดนะครับแอร์ก็จะเป็นของเดิมนะฮะรูแอร์พัดลมออกทุกรูนะครับฟงไฟเพดงเพดานใช้ได้แบบปกติทั้งหมดนะฮะแต่เดี๋ยว สุดท้ายนะครับอันก็ต้องมีการทำความสะอาดตัวเบาะให้ใหม่นะก่อนที่จะมีการส่งมอบส่วนใหญ่ได้มาเนี่ยพวกแบบอย่างเบาะหนังเนี่ยนะฮะไม่เคยมีการซ่อมเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับอาจจะเป็นเฉพาะบางคันที่อาจจะมีตรงมีแตกบ้างตรงนั้นอันก็เก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดนะครับคือเราขายรถพวกเนี้ยอันไม่ได้ขายตามสภาพอันขายรถที่มันได้ feel เหมือนกับว่าเราไปซื้อ commuter ป้ายแดงอ่ะอันขายในประมาณเนี้ยนะครับเพราะว่าเราทำแบบนี้มาตั้งแต่คันแรกจนถึงณปัจจุบันตอนนี้เราก็ยังทำอย่างเดิมแต่ว่าเราก็เอาโปรโมชั่นที่ดีมาเสริมเพิ่มเติมให้สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังดู commuter ตัวรุ่นแบบนี้เอาไว้นะครับเครื่อง สามพัน นะครับไม่ใช่ สองจุดแปด ถ้าเกิด สองจุดแปด เนี่ยมันจะเป็นตัวหน้ายาวแต่ถ้าเกิดอย่างตัวโฉมนี้อยู่ก็เป็น สามพัน ดีเซลนะครับคราวนี้ ตัวฝาท้ายนะครับซอกด้านในเนี่ยไม่มีรอยขยงขยับตัวเม็ดองเม็ดอาร์คหัวนงหัวน็อตต่างๆนะฮะเสาท้ายเนี่ยเสาเดิมเลยนะครับเบาะมันจะเป็นการยึดติดกับตัวพื้นรถมีเป็นยางพรมกระดุมนะฮะเป็นตัวพรมเล็กนะครับแล้วก็พื้นที่ในการใส่ของเนี่ยอันนี้ถือว่ากว้างนะค่อนข้างที่จะกว้างเลยเพราะว่าการวางตำแหน่งของตัวเบาะเนี่ยคือมันไม่ได้ล่น ล่นระยะมาด้านท้ายแบบนี้คือมันจะล่นขึ้นไปกับตัวด้านหน้าแต่พื้นที่ในการวางคงวางขาอะไรพวกนี้อันนี้ถือว่าไม่ได้ลำบากในการนั่งโดยสารนะครับอย่างสมมุติว่า Commuter เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนเปลี่ยนใจมาซื้อเพราะว่าครอบครัวใหญ่มีนะครับเขาอาจจะมองในสองแง่สองมุมแบบนี้คือถ้าเกิดอย่างเขามีงานในลักษณะที่เอาไปวิ่งกับในองค์กรหรือว่าในบริษัทไว้รับส่งพนักงานอะไรแบบนี้มีเหมือนกันแล้วก็อาจจะใช้ควบคู่เป็นรถครอบครัวไปด้วยก็มีเหมือนกันคราวนี้เอาแบบนี้เลย ตัวนี้อันขายไม่แพงครับ ปีสิบแปดนะ อันขายไม่แพงคันนี้กล้าพูดได้เลยครับ ตัวนี้อันขายราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปีสิบแปดเกียร์ธรรมดาเบาะหนังสิบสองที่นั่งคุณลูกค้าได้รถสภาพนี้เลยครับ แล้วก็มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้หกเดือน หนึ่งหมื่น กิโลอันจะซื้อรถยกช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้กับคุณลูกค้าที่ดูคลิปนี้อีกหนึ่งปี เพราะนั้นถ้าเกิดสนใจนะครับโทรติดต่อตอนนี้เลย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้ก็ได้นะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันสับตัว Commuter สวยๆเข้าใหม่พร้อมใช้โอ้ลืมไปอย่างหนึ่งครับจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองได้อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับและเดี๋ยวยังไงเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ